ในปปชและในกกตเนี่ย นะซึ่งมีหน้าที่ดูแล ความยุติธรรม ทำถูกก็รอดไป แต่ถ้าทำไม่ถูก งานเนี้ย ผมว่าเดือดร้อนครั้งใหญ่ นะครับไม่ว่าจะเป็นชุดเก่าไม่ว่าจะเป็นชุดใหม่ เพราะทราบว่าคราวนี้ไม่ใช่มีเรื่องนี้เรื่องเดียวฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหัวสวแต่ยังคงมีเรื่องของมาตราหนึ่งสี่สี่ด้วยแล้วก็อีกหลายกรณีเลยจะค่อยๆผุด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 ขึ้นมานะครับและ แม้จะเกษียณไปแล้วพ้นจากตำแหน่งไปแล้วก็ต้องรับผิดชอบถ้ากระทำความผิด จริง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับ วันนี้ประเด็นที่จะนำเสนอก็คงจะเกี่ยวข้อง กับเรื่องของคณะกรรมการการเลือกตั้ง และคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติซึ่งผมถูกตั้งคำถามว่าตกลงเนี่ย จะมีเลือกตั้งหรือเปล่า
สนับสนุนให้ มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ก็คือกาเห็นชอบ
การเห็นชอบถ้าในภูมิใจไทยนะ
ครับ
ครับ
อืม
แต่ว่ายังไม่มีมติพรรคนะครับแต่ว่า
อา
อืม
ส่วนตัวในฐานะอืม
สาวเสียงพี่น้องสมาชิกนะครับแกนนำทั้งหลายในพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเห็นชอบ
ครับ
เรารู้ว่าในรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันก็มีอยู่หลายประเด็นที่เรา
อยากแก้
ยินดี
ครับ
อยากจะร่วมแก้อยากจะนำแก้ด้วยซ้ำยกเว้นหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
อืม
ไม่แตะ
แต่ หนึ่งสองไม่ใช่
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเรา
รัฐธรรมนูญ
ไม่ใช่
เราไม่พูดไม่พูดตรงนี้แหละ
อา ครับ
หมวดหนึ่งหมวดสองพูดผิด
อ๋อ ขอโทษ
พูดผิด
อืม
หมวดหนึ่งหมวดสองโอเค
หมวดหนึ่งหมวดสองที่จะนำไปสู่การแก้ไขหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
อา
นะครับ
ถ้ามาตราอื่นรายมาตราไปว่ากัน
มาตราอื่นๆไม่เคยมีความกังวลเลยว่าจะต้องไป ตัดทอน ปรับปรุง
อือ ๆ
ปรับเปลี่ยนอำนาจขององค์กรหนึ่งองค์กรใดกลุ่มหนึ่งกลุ่มใด
อืม
พูดคุยกันได้
คือนโยบายเรื่องการยุติการรวมศูนย์อำนาจและงบประมาณที่ส่วนกลาง ทำให้เกิดการกระจายอำนาจกระจายความเจริญไปที่จังหวัดต่างๆ รูปธรรมของมันก็คือทำให้เกิดการเลือกตั้งผู้นำจังหวัด หรือว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเอาตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดกับนายกอบจควบรวมกันเป็นตำแหน่งเดียว
ครับ
และให้ผู้นำมาจากการเลือกตั้งเหมือนที่คนกรุงเทพได้เลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพครับ
จุดตาย การเปลี่ยนจากรวมศูนย์อำนาจเป็นกระจายการคอร์รัปชัน คำถามสำหรับนโยบาย การเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัด ที่ท่านอ้างโมเดลกรุงเทพมหานครดิฉันเกรงว่ามันจะเป็นการส่งผ่านอำนาจให้ บ้านใหญ่ หรือผู้มีอิทธิพลในพื้นที่กินรวบอย่างถูกกฎหมายมากกว่าค่ะ หากปราศจากกลไกตรวจสอบที่เข้มแข็ง ท่านจะมั่นใจได้อย่างไรว่านี่ไม่ใช่การกระจายการคอร์รัปชันไปสู่ท้องถิ่น ท่านกำลังสร้างประชาธิปไตยหรือสร้างอาณาจักรส่วนตัวให้ใครกันแน่คะ
นะครับคนระดับผบตรถูกสั่งฟ้องถูกชี้มูลว่าไปเรียกส่วยพนันเป็นหลักร้อยล้าน
ครับ
เห็นไหมฮะกระบวนการบังคับใช้กฎหมายของต้องบอกก่อนว่าการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันควรจะเป็นเรื่องปกติของผิดปกติของสังคมถูกไหมครับแต่วันนี้เรายอมให้เรื่องผิดปกติแบบนี้กลายเป็นเรื่องปกติได้
ครับ
หมายความว่ามันกินอย่างลากลึกลงไปมาก
อืม
ดังนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีเจตจำนงอันกล้าแกร่งและต้องเริ่มให้ถูก ถ้าเริ่มที่ซื้อเสียงเมื่อไหร่ เข้าไปก็ต้องถอนทุนคืน
ครับ
เข้าไปก็ต้องทุจริตคอร์รัปชันดังนั้นพ่อแม่พี่น้องครับพรรคไหนที่ซื้อเสียงอย่าไปเลือกนะครับนี่คือต้นตอครับ นี่คือต้นตอของการทุจริตคอร์รัปชันต้องเริ่มที่การทำการเมืองก่อนนะครับเรื่องนี้สำคัญมากนอกจากนี้นะครับเรายังสามารถใช้กลไกอื่นๆเข้ามาจัดการได้อีกยกตัวอย่างเช่นพรรคประชาชนเสนอให้เกิด การนำ เอ ไอ เข้ามาใช้ในการจับโกงจับโกงยังไงเราเอาข้อมูล Data ต่างๆของการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐนะครับเข้าไปใส่ระบบเพื่อให้ เอ ไอ ค้นหา ร่องรอยของการทุจริตคอร์รัปชัน
มันหาเจอ
ยกตัวอย่างเช่น ถ้าบริษัทไหนที่ประมูลโครงการเดียวกัน มีผู้ถือหุ้นซ้ำซ้อนกันอ่ะอย่างนี้ไม่
นี้จะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบครับ
ใน ที่รัฐบาลเขาเอาคำพูดมาใส่อะ
ครับ
ว่าว่าเขียนว่าอะไรในบัตรบัตรเลือกตั้งอะเขาบอกว่า
ท่านเห็นชอบ
เห็นชอบให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่
หรือไม่
ผมไม่เห็นชอบครับ
อืม
เป็นเรื่องที่ตลกที่สุดเลยเป็นความขี้ขลาดของนักการเมืองอ่ะ
เพราะ
คุณจะแก้เรื่องอะไรอ่ะ คุณไปคุณไปตกลงกันไว้ว่าคุณจะแก้รัฐธรรมนูญ
ก็ รัฐธรรมนูญฉบับนี้มันแก้เป็นรายมาตรามันแก้ยาก
ไม่ไม่ผม ผมผมคิดว่ามันเป็นความขี้ขลาดอย่างนะคือคุณจะแก้เรื่องอะไรหนึ่งถ้าคุณบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยคุณไม่ชอบโมเดลนี้
อ่า
ยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญไหม
อืม
หรือปปชไอ้แบบเนี้ย จะเปลี่ยนโครงสร้างไหม
มันมีสองห้าหกอยู่มัน
หรือหรือที่เขาที่เขาลือกันว่ากกตเนี่ยจับใครไม่ได้เลยเนี่ยจะเปลี่ยนไหม
อ่าอ่า อ่า
อ้าวแล้วทำไมคุณไม่พูดอ่ะก็พูดดิ
ก็เป็นรายมาตราไปสิใช่ไหมมีปัญหาเรื่องอะไรก็ไปแก้ทีละเรื่อง
ก็แค่แค่นี้ใช่ก็บอก ก็บอกเลยว่าจะเอาเรื่องไหนแต่เรื่องนี้มันซ่อนเงื่อน
อ๋อ จริยธรรมนักการเมือง
มันซ่อนเงื่อนตรงไหนรู้ไหม
อ่าตรงไหนฮะ
คนที่โดนตัดสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญหกสิบปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ถ้าคุณไปร่างไปรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ย
อืม
เขาไม่ได้โดนตัดสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับเขากลับมาเล่นการเมืองได้นะ
อ่าใช่
เอ้าแล้วผมถึงบอกไงว่าคุณก็พูดให้ชัดสิ
อืม
ถ้าคุณจะออกเพื่อหนึ่งนิรโทษกรรมพรรคพวกคุณคุณก็บอกมาเลยที่ถูกตัดสิทธิ์ไปแล้ว
ครับ ฮะ ฮะ
คุณจะล้มศาลรัฐธรรมนูญคุณบอกมาเลย
ครับ
คุณจะเอาเปลี่ยนปปชใหม่คุณบอกมาเลย
ฮะ
อ่ากกตนี่โครงสร้างแบบนี้ไม่ดีคุณบอกมาเลย
ฮะ
ผมถึงบอกว่าอย่าขี้ขลาด
อ่าสรุป
พูดสิแต่ว่าวันนี้ไปตกลงกันมาเรียบร้อยเลยว่าจะถามโจทย์นี้กับประชาชน
อ่า
เลยมีคำถามว่า แล้วพรรคที่เป็นการบอกกันทั้งหมดว่าอะไรนะหมวดหนึ่งหมวดสองไม่
แปดกุมภาพันธ์เนี้ยมีแค่สองทางเห็นชอบคือเห็นชอบให้ล้มรัฐธรรมนูญหกสิบแล้วไปร่างใหม่
ทั้งฉบับ
ทั้งฉบับตั้งแต่มาตราหนึ่งจนถึงมาตราสอง
ไม่ใช่แก้ไขบางมาตรานะไม่ใช่นะเขาจะร่างใหม่หมดเลยนะ
ไม่ใช่ครับ คุณสามารถ ร่างใหม่หมดเลยมาตราหนึ่งประเทศไทยมีราชอาณาจักรหนึ่งเดียวเป็นแบ่งแยกไม่ได้
ยังไม่ได้
พอไม่มีรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยคุณเขียนอะไรก็ได้
ครับ
คุณจะเขียนให้เป็นสาธารณรัฐ ก็ได้ คุณจะเขียน รัฐธรรมนูญเหลือร้อยมาตราก็ได้อันนี้คืออันตราย
อ่ะเดี๋ยวว่าอย่างนี้อันตรายนะคะอันตราย
มาตราสองประเทศไทยเนี่ยปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขคุณอาจจะเขียนว่าประชาธิปไตย พระมหากษัตริย์ต้องอยู่ใต้รัฐธรรมนูญนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็เขียนได้
คุณจะเขียนยังไงไหม
ซึ่งซึ่งเคยมีร่างแบบนี้แล้ว
ใช่ไหม อ่า
แล้วเขาเคยมีร่างแบบนี้
ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าต้องแก้ไขบางข้อ
อ่ะทีนี้
แล้วข้อไหนบอกมา
ไม่ใช่ ถูกต้องอันนั้นอันนั้นก็ไม่พูดกัน
ทีนี้ทีนี้ทีนี้อันเนี้ยมันไม่ใช่ทำแบบนั้นอาจารย์
ค่ะ
มันบอกว่าเห็นชอบให้ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับหรือไม่
อืม
ผมไปกาไม่เห็นชอบแน่นอน ผมไปกาไม่เห็นชอบเพราะอะไรเพราะว่าผมเห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรา
อืม
ถ้าเราเห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรานะผมเห็นด้วยกับแก้รัฐธรรมนูญเรื่ององค์กรอิสระไม่ว่าจะเป็นกกตปปช เรื่องครม.เรื่องสสควรจะมีคุณสมบัติเดียวกับสสกับรัฐมนตรี
เออค่ะ
สวหัวต้องแก้ครับ
เออเดียนว่าคุณสมชัยเข้าใจผิดไหมคะคุณควร
ว่า
เห็นด้วยเพราะว่าเพราะว่าคุณสมชัยจะได้กลับมาเป็นสวได้อีกรอบหนึ่ง
ไม่เห็นด้วย อันนั้นได้ประโยชน์ส่วนตนแต่ประเทศชาติเสียหายนี่เป็นคนได้ประโยชน์เลยนะ
โอ้ย
<laughs> ไม่ใช่เอาดีใส่ตัวนะ
อ่าค่ะค่ะ
คือ ถ้ารัฐธรรมนูญหกสิบล้มเนี่ย เขาห้ามสวผมเนี่ยเป็นอีกแล้วตลอดชีวิต
ค่ะ
เขาห้ามผมเป็นกรรมการองค์กรอิสระสิบปี เพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญล้มปั๊บ
คุณได้กลับมาหมดเลย
ถูกต้องแต่
อุ้ยคุณสมชายแสวงการใหญ่โตเลยนะคะ
นี่อาจารย์ แต่ที่เสียหายคืออะไรอาจารย์รู้ไหม
ค่ะ
รัฐธรรมนูญปราบโกงเนี่ยมันมีพรบประกอบรัฐธรรมนูญ ตั้งแต่ตัดสิทธินักการเมืองปราบทุจริตไม่มีอายุความ พอล้มรัฐธรรมนูญเสร็จพรบประกอบรัฐธรรมนูญมันล้มด้วยครับ
อุ้ย
คดีปปชมันล้มด้วยครับคดีกกตมันล้มด้วยคดีหัวสวมันล้มด้วย พี่น้องต้องเข้าใจว่าถ้าล้มรัฐธรรมนูญคือล้มหมด
ค่ะ
ตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับหนักก็ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาล่าสุดนี่แหละเจ็ดวัน นะครับมีกระแสข่าวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคณะกรรมการการเลือกตั้ง เกี่ยวข้องกับ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ นะครับซึ่งมีการ ฟ้องต่อศาลสำหรับกกต.เรื่องกรณีการโกงสวหรือหัวสว นะครับ ซึ่งเรื่องนี้คดีนี้ยาวนานมากว่าสองปีแล้ว นะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งที่เกี่ยวข้องมีทั้งชุดเก่า และชุดใหม่ ที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง คณะกรรมการการเลือกตั้ง นะศาลรับฟ้องในกรณีดังกล่าว แล้วก็มีการให้ชี้แจงภายในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเก้า คือตั้งแต่ปีที่แล้วแหละ นะศาลให้มาชี้แจงวันที่ สิบสาม นะมกราคม แล้วก็ศาลก็ยังให้ทางโรงพักที่รับแจ้งทำการชี้แจง นะครับเช่นกัน โดยกกตเนี่ย ชุดปัจจุบันไม่ใช่ชุดเก่านะชุดปัจจุบันเนี่ยให้ชี้แจงในสิบประเด็น และ นัดพิพากษาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า เวลา เก้านาฬิกา นะครับจากกรณีการเรื่องของการโกงสวมีการช่วยกันนะฮะ มีกระแสข่าวว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งบางท่านบางคนบางกลุ่มบางพวก เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับกับเรื่องของการโกงสว แล้วก็มีหลักฐานนะครับจนเป็นที่มาของศาลฎีกา แผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองรับเรื่องไว้ นะครับและสั่งให้ทำการชี้แจงและนัดพิพากษาอันนี้น่าสนใจ นั่นคือคดีที่หนึ่ง นะครับคดีที่สอง ที่เป็นประเด็นคลิปหลุด นะครับที่เกิดขึ้น เรื่องของทอง นะครับ ที่มีมูลค่ากว่าสิบล้านบาทเป็นทองคำเกี่ยวข้องคดีบิ๊กโจ๊ก ซึ่งบิ๊กโจ๊กก็ไม่จบ นะสู้ต่อร้องต่อเอาผิดหนึ่งห้าเจ็ดกรรมการ ตำรวจที่สอบสวนในเรื่องนี้ นะครับแล้วก็มีการสรุปสำนวนให้มีการเอาผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ด ในส่วนของ ข้าราชการ นะครับในองค์กรอิสระ อย่างปปช.นะครับซึ่งเป็นข้าราชการเขาก็สุดทนกับสิ่งที่เกิดขึ้นเขาก็มีการออกแถลงการฉบับที่สอง เรียกร้องเรื่องของจริยธรรม ให้กรรมการ นะครับปปช.ทั้งหมดเนี่ย ลาออก นะครับเพราะข้าราชการตอนนี้รับไม่ได้เกี่ยวกับการทุจริต ที่เกี่ยวข้องกับกรรมการปปช.ซึ่งกรรมการปปช.กลับเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทุจริตเสียเองซึ่งมีคลิป โผล่คุยกับวันนอ มีคลิปที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทองนะครับถึงแม้ว่า จะ มีการ แก้เกี้ยว ไปฟ้องกลับ นะร้องการเอาคืนกันไปมาก็แล้วแต่ ตอนนี้ ข้าราชการเขาทนไม่ไหวไม่อยากทำงานกับ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติชุดปัจจุบัน ในส่วนของนักการเมืองเอง นะครับ ก็เรียกร้องออกมาทำประชามติ จะให้มีการโหวต ล้มรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยอ้างเรื่องขององค์กรอิสระอ้างเรื่องการทุจริต ของกกต.และปปช.นี่แหละ นะครับว่าจะต้องล้มทั้งฉบับเลย นะครับ ตอนนี้ผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะ สถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้เนี่ย ไม่ปกติ ไม่ปกติ ผมเคยเรียนเรียนเรื่องของกกต.เรียนเรื่องของปปช.ไว้ละ ว่า ในกรณีเหล่านี้ สององค์กรเนี้ยจะต้องมีปัญหา และจะต้องมีคนรับผิดชอบ ตั้งแต่เรื่องของมาตราหนึ่งสี่สี่ นะครับกรณีเรื่องของการแจกเงิน ซึ่งเจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย <coughs> เขียนระบุชัดเจนนะครับเรื่องของการแจกเงิน ว่ากระทำไม่ได้ ไอ้คนละครึ่งก็ทำไม่ได้ ไอ้แจกเงินทุกประเภททำไม่ได้เพราะประเทศไทยกำลังเข้าสู่วิกฤต เพราะนักการเมืองพรรคการเมืองเอาเงินภาษีของประชาชนมาแจก ไม่ต่างอะไรกับประเทศอาร์เจนตินา และเวเนซุเอลาในปัจจุบัน นะครับ นั่นหมายความว่าอย่างไรถ้าปล่อยให้ประเทศเป็นแบบนี้ต่อไป นะครับ ประเทศก็จะล่มสลายล้มละลาย ต้องมีการเรียกเก็บภาษีของประชาชนมากขึ้น ทรัพย์สินของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้า น้ำประปา ถนนหนทาง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสื่อของรัฐ ไม่ว่าจะเป็น น้ำมัน ก็ต้องถูกขาย หุ้นส่วนสังเกตไหมฮะ ปตท.ของไทยถูกขายเป็นที่ร้อยทั้งที่เป็นของรัฐไปให้เอกชนเป็นรัฐวิสาหกิจ สื่อของรัฐอย่างอสมทถูกขายกลายเป็นรัฐวิสาหกิจ ถนนหนทาง ที่ถูกเรียกว่ามอเตอร์เวย์ต่างๆถูกขายให้เอกชน เป็นการร่วมทุนระหว่างรัฐกับเอกชนขึ้นมา ขับรถไปในกรุงเทพปริมณฑล นะครับ ถูกเรียกเก็บ ค่าเดินทาง ถ้าท่านเดินทางไปไกลวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาท ขณะเดียวกันอัตราเงินเฟ้อ จากกรณีการแจกเงิน เขาเรียกว่าประชานิยมคือประชาชนชอบ ซึ่ง ประชานิยมเนี่ยถูกนำมาใช้ครั้งแรกในสมัยของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช ที่เรียกว่าโครงการเงินผัน นะครับแต่อยู่ได้ไม่นานก็ต้องถูกยึดอำนาจในที่สุด นะครับ ประเด็นที่น่าสนใจคือตอนนี้ กกต.และปปช.ซึ่งเป็นองค์กร ที่ควรจะเป็นผู้ดำเนินการ เรื่องการเอาผิดนักการเมืองและพรรคการเมืองซึ่งมีหน้าที่โดยตรง บางองค์กรก็มีเจ็ดคนบางองค์กรก็มีเก้าคน กลับ กระทำผิดเสียเอง ไปเกี่ยวข้องกับการทุจริต ประพฤติมิชอบ นะครับ ถ้ามีคำพิพากษาของศาล นะครับตอนนี้ก็โดนร้อง และตอนนี้ก็เป็นประเด็น ข้าราชการในปปชเนี่ยออกแถลงการมาสองฉบับแล้วนะครับ รับไม่ได้กับการทำงานของกรรมการ ที่มีไม่กี่คนน่ะ รับไม่ได้ นะครับ นั่นหมายความว่า ประเทศไทย จะเป็นยังไง องค์กรอิสระอย่างน้อยสององค์กรซึ่งผมเคยเรียนล่วงหน้าไว้แล้วนะ และยังมีอีกองค์กรหนึ่งคือศาลรัฐธรรมนูญ นะครับซึ่งบางคนก็เกษียณไปละนะฮะแต่ผมว่าเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นหรอก นะครับ ในปปชและในกกตเนี่ย นะซึ่งมีหน้าที่ดูแล ความยุติธรรม ทำถูกก็รอดไป แต่ถ้าทำไม่ถูก งานเนี้ย ผมว่าเดือดร้อนครั้งใหญ่ นะครับไม่ว่าจะเป็นชุดเก่าไม่ว่าจะเป็นชุดใหม่ เพราะทราบว่าคราวนี้ไม่ใช่มีเรื่องนี้เรื่องเดียวฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหัวสวแต่ยังคงมีเรื่องของมาตราหนึ่งสี่สี่ด้วยแล้วก็อีกหลายกรณีเลยจะค่อยๆผุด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 ขึ้นมานะครับและ แม้จะเกษียณไปแล้วพ้นจากตำแหน่งไปแล้วก็ต้องรับผิดชอบถ้ากระทำความผิด จริง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนา สวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ